สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ Yamaha 9GT จากพี่เก่งลพบุรีนะครับผมเข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บ3ใบแบรนด์ GS-ADV ส่วนชุดหน้าจะเป็น crash bar นะครับ crash bar ของ GS-ADV เป็นแบบสแตนเลส วิธีการยึดซ้ายขวาก็คือเราต้องถอดน็อตนี่ครับ ที่จุดยึดเครื่อง 2 จุดนะครับ 1 2เขาจะมีชุดน็อตให้ ด้านในจะมีรองบูช ตรงนี้ก็จะต้องยึดน็อตตรงนี้นะครับ จุดนี้ต้องจับ2ฝั่งนะครับ ถ้าเวลาขันเดี๋ยวมันจะตามกันนะ ส่วนปี๊บท้าย ปี๊บท้ายใบข้างขนาดความจุอยู่ที่ 32 ลิตรนะครับผม ร้านจะอยู่ช่วงแยกอรุณอมรินทร์รถเยอะหน่อยนะครับ พอเวลามีไฟแดงเสียงอาจจะดังนิดนึง ใบข้าง 32 ลิตรนะครับ ด้านในก็จะมี inner ให้มีซองให้นะครับผม นี่3ใบ ชุด rack เป็นแบบสแตนเลสระบบล็อกก็คือสไลด์ล็อกเข้ากับ rack โดยตรงเลยนะ นี่ครับชุดจับของเขา เรามาดูใบท้าย ใบท้ายตัวนี้ GS-ADV เขาทำออกมาใหม่นะครับ ขนาดความจุจะอยู่ที่ 45 ลิตร เพราะว่าเดิมๆมันจะอยู่ไซส์ประมาณ 42 ตัวนี้เขาคงอาจจะแบบลดขนาดข้างลง แล้วก็มาเพิ่มใบท้ายแทนนะครับ ซ้ายขวาเปิดเหมือนกัน มีสลิงให้ มี inner ให้นะครับ 3 ใบ นี่ พอได้ สวยงามอยู่ ระบบ rack ด้านท้ายนะครับ rack ด้านท้ายก็จะมีเพจมายึด จุดนี้ แล้วเขาก็จะมีค้ำเหล็กตัวนี้เข้าไปค้ำกับ มันจะเป็นน็อตแกนด้านในนี้นะครับ เราต้องถอดพลาสติกแล้วก็ ยึดจากด้านในนี้อีกทีหนึ่งนะ ถอดฝาครอบตัวนี้ออก นี่ พวกนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ ใบข้าง 32 ลิตร กับชุด rack ที่เขาทำมาแนบชิดกับพวกตัวรถเลยนะ แต่ก็ยังถือว่าติดปี๊บ 32 ลิตรซ้ายขวา กว้างกว่าแฮนด์อยู่นะครับ ใบข้างเล็กลงแล้วก็มาเพิ่มใบท้ายให้ใหญ่ขึ้น ลงตัวเลย ระบบล็อกใช้งานง่ายปิดลงมาแล้วก็กดปุ่มด้านล่างนะครับมันจะมีปุ่มนี้ กดเพื่อที่เอาตัวนี้มาเกี่ยว เวลาเปิดปี๊บก็กดด้านในแล้วก็ง้างขึ้นแบบนี้เลย หูยึดด้านบนจะเป็นหูแบบอลูมิเนียมพอเวลาเรามีของมีกระเป๋า พวกหูอลูมิเนียมข้อดีคือมันรับแรงดึงได้เยอะนะครับเอาเชือกรัดเอาอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นหูแบบอลูมิเนียม บานพับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับของ GS-ADV เปิดปิดบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวเรื่องหัก เพราะว่าข้างในมันจะมีสลิงให้ ตัวนี้ก็เป็นเบาะพิงตรงรุ่น นิ่ม นิ่มในระดับหนึ่ง พอนั่งพิงได้นะครับ จุดยึดก็จะมีเพจเหล็กพวกนี้ให้ มีบูทให้ครบชุดเลย crash bar หล่อๆเลยครับ ตรงรุ่น ดูระยะจากแฮนด์กับปี๊บ ผมว่ามันก็พอๆคือๆกันเลยนะ สวยงามครับผม ชุดนี้3ใบ เดี๋ยวแจ้งราคาให้อีกทีนะครับกับ crash bar เรียกได้ว่า3ใบนี้ ราคาน่ารักอยู่ นี่ สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับผม ที่ร้านเราก็มีชุดกล่องให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะ มาที่ร้านก็มีบริการติดตั้งให้นะครับ ที่นี่จะเป็นร้านสาขาตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้า เดี๋ยวให้ดูมุมร้านอีกทีนึง นี่ออกลงจากสะพานพระปิ่นเกล้าลงมานะครับ แยกอรุณอมรินทร์เลยหน้าร้านไปนิดนึง เสาต้นที่2นะครับ แล้วก็สามารถขึ้นมาได้ รถใหญ่ก็ถอยหลังเข้ามาได้นะครับ มอไซค์ก็จอดหน้าร้านได้เลย ขอบคุณครับ ฝากร้านไว้ด้วย JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ Facebook ก็มี YouTube ก็มี TikTok ก็มี ขอบคุณครับ